หัง วิธานังโห ตุ
สาธุ สาธุ
ครับพี่น้องประนมมือครับฟังเสียงกองพระอินทร์กองทิพย์ ท้าวสักกลินเทวราช ตำนานนรมิตตนเป็นตาประขาวมาหล่อพระพุทธชินราช
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภะคะวะโต สิทธิกัมมัง ประสิทธิลาโภ ชะโยโหตุ สัพพทา พุทธชินราชา อภิปาเลตุมัง นะโมพุทธายะ นะชาลีติ ประสิทธิลาภา ปะสันนจิตตา นา พระหูชนา สัพเพทิสา
เป็นที่รักที่ร่วมรวมจิตใจ จงรักษาไว้ให้สถาพร อุดมการณ์ดำรงไทยให้เป็นชาติ กษัตริย์ศาสตร์ต้องพดุงคู่กรุงศรี พัฒนาร่วมรักร่วมราวี สมศักดิ์ศรีวีรชนขุนพลไทย รักชาติศาสตร์กษัตริย์ฉัตรสูงส่ง ต้องดำรงเอกลักษณ์สมศักดิ์ศรี